สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ฮารุนะคะ ฮารุพามาแวะซื้อขนมนะคะ อันนี้คือนี่นะคะ ร้านนะคะ น้องเปิ้ลนะคะ ของฝากจากสิงห์บุรีนะคะ ทุกคน อินบุรีนะคะ ทุกคน ถ้าใครผ่านมาอินบุรี ถ้าใครผ่านมาอินบุรีหรือสิงห์บุรีนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะซื้อของฝากจากร้านน้องเปิ้ลนะคะ มีขนมอร่อยอร่อยเยอะเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ มีอันนี้นะคะ ฮารุจะทำคลิปยาวหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวฮารุจะพาไปดูนะคะฮารุจะพาไปดูของกินนะคะ นี่ อันนี้ขนมปัง ขนมถ้วยฟูสดค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ของฝากอย่างก็คือที่อร่อยที่สุดก็คือโรตี เดี๋ยวก็พาไปดูสินค้าแนะนำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูสินค้าแนะนำนะคะ ทุกคน นี่คือ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของร้านน้องเปิ้ลนะคะ ถ้าใครแวะผ่านแถวสิงห์บุรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ร้านนี้นะคะฮารุแวะทุกครั้งนะคะ ที่กลับจากบ้านนะคะ แวะทุกครั้งเลยนะคะ ทุกคนที่กลับจากบ้านฮารุจะแวะซื้อนะคะ ทุกคน นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศในร้านนะคะ มีทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เจ้าของร้านน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน มีทุกอย่างให้ทุกคนเลือกนะคะ ขนมเพียบ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเส้น ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเส้นสิงห์บุรี อินบุรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ร้านน้องเปิ้ลนะคะ มีลูกแอปเปิ้ลสีแดงๆค่ะ แล้วก็ปั๊มคือปั๊มเชลค่ะ มีปั๊มเชลเป็นเอกลักษณ์นะคะ ทุกคน นี่ มีขนมทุกอย่างนะคะ ทุกคน นี่คือขนมนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ขนมเพียบเลย นี่ อันนี้สาลี่ของสุพรรณค่ะ ทุกคน มีทุกอย่างนะคะ ทุกคน แต่ว่าที่เขาบอกก็คือขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะโบแดงค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูทีหนึ่ง ขนมปังสังขยา นี่ค่ะ ทุกคน เปี๊ยะโบแดงค่ะ เป็นสินค้าขายดีที่สุดของร้านน้องเปิ้ลนะคะ มีทุกอย่างค่ะ ทุกคน นี่ พาชมนะคะ ทุกคน เยอะมาก ขนมเยอะมากเลยค่ะ คลิปยาวหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ ขนมเปี๊ยะ มีทุกอย่างนะคะ ทุกคน นี่เยอะถึงข้างในนู่นเลยค่ะ มีขนมแห้ง มีปลา นี่ ของแห้งนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะ ฝั่งนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะค่ะ แล้วก็จะมียาวไปถึงนู่นเลยทุกคน มีเยอะมาก เดี๋ยวนะคะ อันนี้ค่ะดูของแห้งนะคะ อันนี้คือของคาวนะคะ มีปลาหมึก มีปลาหมึกนะคะ ทุกคน มีปลาหมึก นี่ มีปลาหมึกหลายรสเลยค่ะทุกคนค่ะ ถั่วทุกอย่างนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวฮารุจะพาไปดูขนมหวานนะคะ